สะดวกกว่าเดิม ถอนเงินไม่ใช้บัตรข้ามธนาคารได้แล้ววันนี้ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย ผ่านแอป Krungthai NEXT ธนาคารกรุงไทย เพิ่มช่องทางอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า ด้วยบริการถอนเงินไม่ใช้บัตรแบบข้ามธนาคาร สามารถถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป Krungthai NEXT และแอป K PLUS ได้ทั้งตู้ เอ ที เอ็ม ซี ดี เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย และธนาคารกสิกรไทย จำนวนรวมกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ตู้ทั่วประเทศ ลูกค้าธนาคารกรุงไทยสามารถใช้บริการถอนเงินไม่ใช้บัตร โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมเมื่อทำรายการถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ สำหรับการใช้บริการถอนเงินไม่ใช้บัตรแบบข้ามธนาคาร ลูกค้าธนาคารกรุงไทยสามารถทำรายการผ่าน Krungthai NEXT เพื่อสร้างรหัสถอนเงินและนำไปใช้ถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือ ซี ดี เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทย และลูกค้าของธนาคารกสิกรไทย สามารถทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน K PLUS โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตู้ เอ ที เอ็ม หรือ ซี ดี เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย ทั้งนี้สำหรับการถอนเงินไม่ใช้บัตรข้ามธนาคารมีค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อรายการ ท่านสามารถดูคลิปวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป K PLUS ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้จากลิงก์ใต้คลิป ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป Krungthai NEXT ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีถอนเงินไม่ใช้บัตร ผ่านแอป Krungthai NEXT ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย ให้ท่านเปิดแอป Krungthai NEXT ที่หน้าแรกแอป Krungthai NEXT เลือกเมนูถอนเงินไม่ใช้บัตร ให้ท่านใส่รหัสผ่านแอป Krungthai NEXT เป็นตัวเลข หก หลัก ให้ท่านเลือกถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย ให้ท่านเลือกจำนวนเงินที่ต้องการถอน เสร็จแล้วกดถัดไป ขอรหัสถอนเงินสำเร็จ โดยจะได้รหัสถอนเงินเป็นตัวเลข หก หลัก เพื่อใช้ในการถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย รหัสถอนเงินจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติภายใน สิบห้า นาที และในกรณีที่คุณได้ทำการขอรหัสถอนเงินใหม่เพื่อความปลอดภัย โดยเสียค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อรายการ ให้ท่านนำรหัสถอนเงินไปถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย ให้ท่านกดปุ่มถอนเงินไม่ใช้บัตร ให้ท่านกดปุ่มธนาคารอื่นๆ เลือกธนาคารกรุงไทย กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ผูกกับแอป Krungthai NEXT เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน กรอกรหัสถอนเงินที่ท่านได้รับเพื่อยืนยันการถอนเงิน เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน ให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดการถอนเงินเมื่อเห็นว่าถูกต้องแล้วให้กดปุ่มยืนยัน ให้ท่านหยิบเงินจากช่องรับเงิน เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป Krungthai NEXT ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ